สบายดีสบายดีเด้อสบายดีครับผมเนาะผมเองพี่น้องเนาะที่เขามาทำประตมนะครับพี่น้องก็คือวันนี้ครับพี่น้องเนาะมาเอื้อิภามาเบิงรถไทยหน้าครับพี่น้องรถไทยหน้าน้่เข่าจากประเทศไทยนะครับพี่น้องมาขาดหน้านะครับพี่น้องก็ไฟน้ำเด้อครับพี่น้องเนาะอันนี้ขาดหน้าครับพี่น้องเนาะหลังจากไทยหน้าแล้วเนาะสิ้ามาเบิงวิธีการขาดหน้าครับพี่น้องว่าจะใส่งานดีบอยนะครับพี่น้องน่าจะลมบอจะลำไง่ายนะครับพี่น้องก็ด่นครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องเนาะตอนนี้น้องมากระลั่งขาดหน้านะครับพี่น้องมันนี่ก็เป็นให้สุ้ท้ายครับใหุ้สท้ายเนาะอย่าไปเบิ่งวิธีการขาดหน้าเลยครับพี่น้องว่าไปใส่งานดีบ่เนาะตอนนี้น้ำกบปลายปนไยพี่น้องเนาะเบื่ออะไรนี่พอแล้วก็สีอันนั้นเนาะตีจูบน้ามาใส้นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งจั๊กจูบน้าพี่น้องจะหน่อยเนาะไปเบิ่งจั๊กจูบน้าเลยว่า ครื่องจักจูบหน้าพี่น้องน้ำเขาจากประเทียไทยนี่อิส่งานดีบออยาวเนาะสีน้าสีแห่งดีบอเนาะตอนนี้น้องมือกำลังขาดหน้าพี่น้องเนาะเป็นใจไรครับพี่น้องเนาะใจหน้าลำหน้ากันแดดระเบ้อเนาะบางหม่องบางบ่อนเนาะแต่ว่าบ่อนนี่ก็ยังนั่งให้เดียวพี่น้องให้สุดทายเนาะมันนี่ขาดหน้านี่ก็คือง่ายเลยครับพี่น้องเนาะน้ำเขายากประเทศรถน่เต้ดนโนเนี่ยพี่น้องเนาะโมเ็นมีควันมียางเลยอามาใส่งานได้เราแบบว่าบรรวมพี่น้อง ยังรังแน่นคือเก่าแต่ว่าเจือมันนี่พัดชั้นออกพี่น้องเนาะหันออกหรือว่าอย่ามันเปื่อนนะเนี่ยยามันเปื่อนก็ได้ว่าหัน้นเมีิยงพี่น้องหัน้นเมีิยงหั้นใบบัดแามเอาออกไปนอกพี่น้องออกไปใส่งานอย่าออกหรือว่าบอดไซส์กิ่ต้มจังหันใส่พี่น้องเนาะไปตากหนามแก่หนามไปหรือว่าใส่อยังต่างๆพี่น้องเนาะแก่เข่าไปชี้เข่าจังฮันใส่เนาะนี่นะครับพี่น้องเนาะสาวหน้า แข่องจักรพี่น้องที่ตันสมัยเนาะตะกี้ตะกอนนี่ยพี่น้องเอ้ยใส่ขวายเนาะหลังจากทีบาร์เัืนท่านนีรถไทยน้เข้าจากประเทศไทยเนาะครับพี่น้องมาใส่งานในลาวเนาะนี่เหละเนาะเบื้องหน้าก็จะเป็นนี่พอพี่น้องเป็นนี่พอเราอันนั้นสีเตรียมจะจบหน้ามันนะพี่น้องเนาะนี่เนะครับพี่น้องเนาะจึงบารเป็นยังเนาะคนน่าจังนิยมใส่ของไทยพี่น้องย้อนว่าใส่ดีเพรว่าจะเป็นตลอดได้พี่น้องเนาะของไทยนี่ โมเมนมาเป็นตลอดเป็นแต่เครื่องจักเนาะทุกๆุกอย่างอิกบอกได้ด้วยว่าสิ่งที่นําเขามามาจากประเทศไทยนี่พี่น้องใส่งานดีว่าจะเป็นเปลงนุ่หรือว่าเครื่องอุ้ปกะโปกบริโภคต่างๆเนาะครับพี่น้องเป็นเครื่องใส่ข้องซ้อยเป็นมีดเป็นผ้าเป็นโจ๊กเป็นเสียมอย่างสิเป็นเครื่องปรุงแต่งอาหารในส่พี่น้องเนาะได้ละอย่างที่นําเขามาจากประเทศไทยนี่พี่น้องโม้การันตีได้ว่าคนล่าเนาะครับพี่น้องมักนิยมใส่ข้องไทยเนาะ ย้อนยั้งคือว่านิยมใส่ของไทยพี่น้องถามมาย่อนยั้งเนาะมีคนถามมาว่าย่อนยั้งเบอกคือว่ามีคนนิยมใส่ของไทยพี่น้องก็ย่อนมาของ่นดีพี่น้องของ่นดีมีคนณภาพเนาะมีคนณภาพคือแนวอะไรคือแบบว่ามันใ่งานดีกับพี่น้องเนาะมันคุ้มมันคุ้มค่าไข่กลัวแบบว่าคือตัวตัวไปพี่น้องเนาะคือของตัวตัวไปของไทยเบิกบอกเลยว่าดี ว่าเป็นรถพ่นพี่น้องเนาะเห็นมายามหน้าเนาะยามหน้าด้วยว่ายามพ่นเขาพี่น้องเนาะยามพ่นเขาเนี่เพิ่นถามว่าเห็นรถพ่นไท่นี่พี่น้องเศ้าหน้าคนเล่าเนี่ยแบบว่าสิเอาแต่รถคล้องไถ่เลยเี่น้นองมาเกีวมาเนาะมาเกวเขาด้วยว่ามาพ่นเขานั่นเนาะับพน่นองเป็นยังจึงว่าเดือกคล้องไท่พี่น้องย้อนว่าเขาเป็นออกเขาเป็นออกเขามันนโเฮียาี่น้องเนาะไรเขาไย ลักลอยพี่น้องเนะาะถามว่าพนา่นรถไทยผมก็บอกได้ด้วยว่าลักลอยเนาะอาจจะเปน็น่นรถ่นทั่วไปพี่น้องจะเป็นของจีนด้วยฟองเบียดนี่ผมก็บอกได้ด้วยว่าเขาออกลายดีพี่น้องเนาะเห็นเห็นคนมาฟัดเขา่าพี่น้องปาเดียเขาออกโคบโขบเลยเนาะแบบว่าเขามาฟัดเขานี่นะครับพี่น้องเป็นยังจึงว่าสินขาไทายใส่งานดีครับพี่น้องในลาวเนะาะขยันเหตุยดนนี่แหละ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องเนาะที่บอเอื้เก็บมาเบิ้งให้มาผากมาตอนเนาะครับพี่น้องพี่พี่น้องน้องเศร้าทยเนาะครับพี่น้องเลยเบิ้งน้ากันว่าของไทยนี่แสงงานดีบ่อครับเนาะเบิ้งไปเลยเบิ้งไปน้ำกันเลยครับพี่น้องเนาะล้างจากน้องมันใช้แล้วเบิร์ก็สีมาดีบิวให้เบิ้งตอนขาดพี่น้องตอนขาดด้วยว่าตอนชิลาหน้านะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าท้ายหน้านี่ก็มีร้ายขัันตอนยู่ครับพี่น้องขาดเดี๋ยวก็ท้ยเนาะส่วนขั้นเดิมต้นจากทยก่อน ใแล้วก็ส่วนขั้นพี่น้องแล้วก็มาขาดเนาะกันนี้ขาดนี่ก็น้อจะขาดเนาะต้องขาดเบื้องหนึ่งก่อนเด้พี่น้องขาดแบบว่าใ้มันละเอียดไหนไห้มันละเอียดเบื้องหนึ่งก่อนจึงว่าใ้มันไหลขางหนึ่งก่อนเนาะนี่นะครับพี่น้องเป็นยังจึงว่าคนนานนิยมใส่ของไทยเนาะมาเอ้อเข็นทั่วไปพี่น้องเนาะแต่ละท่งหน้านี่นี่จะคล้องไทยรวดครับพี่น้องเพราะว่าจะเป็นเครื่องใส่เนาะเพราะว่าจะเป็น เปิดว่าอะไรรถพี่น้องเปิดกันนิ้ยมใส่ข้องไทยถามว่ามีข้องเสียหรือว่ายัางเสียจา,ยางในรถพี่น้องก็อยากไปซื้อต่ข้องไทยมาใส่นี่นะครับพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศรรสังรวมเนาะที่บอเอกสังรวมไม่เบิ้งมาหน็คือภาพบรรยากาศตรงหน้าพี่น้องเนเล่าเนาะใส่ข้องไทยพี่น้องใส่ดีบอยเล่าเนี่ยมัการันตีเลยบัตด,ดีพี่น้องเนาะข้องไทยที่ว่าน้ำเขามาจากประเทศไทยให้ลายยางนี่ดีทุกอย่างเลยครับพี่น้องเนาะ ผมยึงว่าเ็ดไนคคนล่าประทับใจลายพี่น้องครับสินค้าไทยเนาะเพราะว่ามันใส่งานดีเด้พี่น้อง้ถาถามาเป็นยังคนขึ้นนยิยมใส่เนาะครับพี่น้องเพราะว่ามันใส่งานดีพี่น้องเนาะมันคุมมันนี่นี่แหละจากน้อยหนึ่งกกลายเป็นลายพี่น้องเนาะมันคุมค่าสซนบ้าเขาสื่อมากนี่ในราคาที่แบบว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เขาก็สิไดย้ยอยู่ประมาณเก้าสิบหรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนาะปลาว่า สินค้ามันดีเอามาใส่ในลาวครับพี่น้องมาใส่งานในลายยางเนาะนี่นะครับพี่น้องเป็นภาพบรรยากาศเนาะตรงไหนตรงหน้าครับเมื่อนี้เพป็นการเดือไฮเดียวพี่น้องเนาะหลังจากดำหน้ามาโดนๆเแต่เพื่อกะเดืเอไฮเดียวเดือยให้สุดท้ายเนาะก็เลยวมามาดีบิวให้เบิ้งพี่น้องใส่งานในลาวเนาะเดี๋ยวจะหน่อยครับไปหาไปส้มพี่น้องเนาะจิ้มวิดีโอ อันนั้นจักตัดเอ่อต่อตัวน้ำครับพี่น้องเครื่องสูบน้ำเนาะเครื่องสูบน้ำน้ำเข้าจากประเทศไทยนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจะไรเนาะยี่ปีต่อไปเมืองนะพ่อเป็นกิดสิขนาดเนาะพี่น้องทำการแบบบัติดตั้งเครื่องจักรสูบน้ำเนาะที่สูบมาใส่หน้าแต่จะนอยครับไปเบิ่งเลยครับนี่ก็ยังบ่อายครับพี่น้องเนาะเบิ่งที่เข่าพี่น้อง เขาล้างจากใสเครื่องจกักร่นลองที่ทันสมัยเนาะจืดไทยเอามาใส่ในลาาพี่น้ะงามเขาวเห็ดในเขางามหรือว่ามันคุ้มค่านะครับพี่น้องเนาะออก้อยใหญ่งามผนบลิตก็ได้ไลายข่งว่าคนเรานับให้ยิ่งใส่ของไทย่นอโอเคครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องเนาะตรงไหนตรงนั้นที่เก็บมาให้เบิ่งกเนอครับพี่น้องเนาะเขากับไก่สิทอกเลยเขากับง่ายเลยะครับพี่น้องเนาะหลังจากลำมาเดือนกลัวตามมันก็จะเป็นขอกไก่เดี๋ยวจะไปนั่งอยู่บนคามก่อนพี่น้องจะหน่อยเนาะจิงมาให้เบิร์กยัดกระถิ่นเขาก็เนี่ก็เป็นกาพี่น้องเนาะกาที่เพิเ่นเตรียมใบเนี่ะเตรียมใบเสียมาลำ แต่ว่าคนขึ้นมาเบิดพี่น,น้องเนาะเพราะว่ามันเดือดห้สุดไตล์ดิคนกาขึ้นมากเป็นกระตัดมัดยังเรียบร้อยไปเบวอร์ตเนตาะกะัดเรียบร้อยไปด้วยเอาน้องมึนขาดหน้าเนาะขาดหน้าก็อยากเงี้ยวจะหน่อยเนาะเพราะว่าน้ำมาลายเมืองนาพอเป็นกระสิจูบน้ำไมาใช่เห็นไหม่ปลายท่อเด็ดเด็ดเด็ดปลายท่อพี่น,น,นาะก็โอเคครับพีน่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับจิบมี่ยังไล่ครับพีน่น้องเนาะ กับฟามารีวิวครับพี่น้องชิ้นค่าไทยเนาะว่าใส่งานดีบอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะเป็นรถไทยมันนี่เนาะเดี๋ยวจะหน่อยครับไปเบิ้งจักปั่มหนามเลยครับพี่น้องจักจถูปหนามเลยเนะาะว่าใส่งานดีบอยู่แล้วสำหรับอีพีนี่ครับพี่น้องเนาะขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีขอบคุณเดอ้อครับผมเนาะดีกว่าครับพระสมครับขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายพบกันใหม่เด้อที่หนาพี่น้อง